ศาสนาอิสลาม เป็นศาสนาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวไทยมุสลิมในเมืองปัตตานีมาอย่างช้านาน ที่นี่จึงเปรียบเสมือนศูนย์กลางทางศาสนาในภูมิภาคสามจังหวัดชายแดนใต้ ที่ประชาชนชาวไทยมุสลิมศรัทธาในหลักคำสอนโดยมีจุดหมายสูงสุดคือความสันติสุขบนดินแดนแห่งนี้ การเสด็จประพาสเมืองปัตตานีในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมวังของบรรดาเจ้าเมืองต่างๆที่อยู่ในเขตเมืองปัตตานี เมืองหนองจิก ตานี ยะหริ่งและสายบุรี คือสี่เมืองหลักที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาส เพื่อเยี่ยมเยียนบรรดาเจ้าเมืองและทอดพระเนตรวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรในแต่ละเมือง เมืองตานีในสมัยนั้น ยังคงมีรายาปกครองเมือง รายาผู้นี้คือตวนกูอับดุลกาเดบินตวนกูกอมารุดดิน หรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพระยาวิชิตภักดี เจ้าเมืองผู้นี้คือรายาคนสุดท้ายของเมืองตานี
ช่วงที่ท่านเป็นเจ้าเมืองปัตตานีคนที่ห้านั้นทางสยามนั้นจะยก จะลดตำแหน่งของท่านจากเจ้าเมืองนั้นให้เป็นเจ้าเมืองธรรมดาธรรมดาเพียงแต่ให้เงินเดือนกินเงินเดือนเอาภาษีจากภาษีนาเกลือเพราะว่าสมัยก่อนเกลือเกลือปัตตานีนั้นเป็นที่นิยมของประเทศมาเลเซียประเทศมาลายูอะไรเพื่อประเทศฮอลันดาอะไรส่วนมากก็มาซื้อเกลือที่ปัตตานีเอาภาษีนั้นมาให้กับตะกวงตุกอดีแต่ท่านไม่ยอมท่านอยากจะเป็นเจ้าเมืองที่มีอำนาจในที่สุดทาง รัฐบาลสยามก็จับท่านไปขังที่พิษณุโลกประมาณยี่สิบสามเดือน พอหลังจากครบยี่สิบสามเดือนกว่าๆท่านเขาทางโน้นก็ปล่อยมาท่านก็มีประชาชนราษฎรก็จัดงาน จัดงานเลี้ยงต้อนรับท่าน ก็มีข่าวว่าทางสยามนั้นจะมาจับท่านอีกท่านก็หนีไปกระตัน ก็ไปอยู่กระตันก็ไป พาลูกหลานอะไร ลูกลูกอะไรภรรยาบุตรอะไรก็พาไปอยู่กระตันหมด ยกครอบครัวหนีไปอยู่กระตันฉะนั้นการมาปกครองแบบเจ้าเมืองปัตตานีก็สิ้นสุดลงในช่วงตะกัวอับดุลกอดีครับ
ที่นี่คือวังจะบังติกอซึ่งเป็นวังของตวนกูอับดุลกาเดหรือพระยาวิชิตภักดี ปัจจุบันได้รับการบูรณะขึ้นใหม่ให้คงรูปแบบเดิม แต่เมื่อเปรียบกับภาพถ่ายวังแห่งนี้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง แล้วจะเห็นได้ว่าสุเหร่าประจำวังและหอระฆังได้ถูกรื้อไปแล้ว
วังตรงนี้ก็ มีกำแพงล้อมรอบในเนื้อที่ทั้งหมดเจ็ดไร่ มีกำแพงล้อมรอบในเนื้อที่เจ็ดไร่ตัวอาคารนั้นเป็นตัวอาคารยกพื้นสร้างด้วยไม้ทั้งหมด
คุณสุริยะแวดอเลาะเจ้าของวังจะบังติกอในปัจจุบันเปิดเผยว่า
สร้างด้วยไม้ทั้งหมด ก็มาอยู่ตรงนี้ท่านก็มามาอยู่
ด้านในของบ้าน
ทีนี้
ยังคงเก็บรักษาสิ่งของสำคัญของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานแก่ตวนกูอับดุลกาเด
เป็นเจ้าเมืองปัตตานี แล้วก็ นายกก็ในหลวงรัชกาลที่ห้าท่านก็เสด็จมาปัตตานีท่านก็มอบของเรา เป็นของที่ระลึกเป็นถ้วยชาบ้างอะไรบ้างนะครับ ที่กรุงเทพก็มีมอบจากกรุงเทพก็มีแต่มอบที่ท่านมาเสด็จที่ปัตตานี ก็มามอบที่ปัตตานีบ้างก็มี แต่ก็มีอีกที่จริงก็มีหลายอย่างแต่เราไม่ได้ออกมาแสดงเพราะไม่มีตู้ที่จะแสดงก็ประเภทพวก ผ้าก็มีประเภทพวกเครื่องใช้อะไรต่างๆก็มีนะครับ ก็มอบให้ ตอนที่ท่านเสด็จมา
ยะหริ่ง เป็นเมืองที่อยู่ทางทิศใต้ของเมืองปัตตานี เมื่อศตวรรษที่ผ่านมา เป็นเมืองสำคัญอีกแห่งหนึ่ง ที่มีเจ้าเมืองปกครอง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสเมืองยะหริ่ง ในวันที่สองสิงหาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ซากกำแพงแห่งนี้ คือหลักฐานที่เหลืออยู่ของวังยะหริ่งหลังเก่า ซึ่งเป็นวังที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสในครั้งนั้น ซึ่งพระยายะหริ่งและครอบครัวได้จัดพิธีรับเสด็จในบริเวณวังเก่าแห่งนี้ ถึงแม้วังเก่า จะไม่เหลือสภาพให้ได้เห็นในปัจจุบัน แต่วังยะหริ่งที่สร้างขึ้นใหม่นั้น ยังเป็นมรดกอันทรงคุณค่าของเมืองยะหริ่ง ที่ได้รับการดูแลรักษาเป็นอย่างดีจากทายาทของเจ้าเมืองยะหริ่ง วังยะหริ่งหลังใหม่นี้พระยาพิพิธเสนามาตยาธิบดีศรีสุรสงครามหรือนิโซเจ้าเมืองยะหริ่งคนสุดท้ายสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด หรือปลายรัชสมัยของสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง อาจกล่าวได้ว่าเป็นวังที่สร้างขึ้นทดแทนวังหลังเก่าที่มีความชำรุดทรุดโทรมไปมาก
เดิมนั้นวังยะหริ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับวังนี้ค่ะอยู่อีกด้านหนึ่งเป็นของคุณทวดนะคะทีนี้วังนั้นได้ พังอะไรต่ออะไรเงี้ยเพราะว่า ลักษณะวังทางนู้นกับปัจจุบันนี้ไม่เหมือนกัน วังด้านโน้นนี่ก็จะเป็นพวกไม้นะคะทำด้วยไม้เพราะงั้นก็จะพังหมดเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นคุณปู่ก็มาสร้างวังใหม่ที่นี่ค่ะทีนี้ พวกศิลปะอะไรต่างๆของวังเนี่ยนะคะหมายถึงว่าแปลนอะไรต่างๆเนี่ย ก็คงได้มาจากทางชาวต่างประเทศทางด้าน พวกตะวันออกนะคะที่เข้ามาค้าขาย แล้วก็ได้มีการ เขียนแปลนให้นะคะแล้วก็คุณปู่ก็มาสร้าง ผู้ที่ สร้างวังนั้น ก็คือคนจีนนะคะเป็นคนจีนแต่แปลนเนี่ยเป็นของ ชาวตะวันออกนะคะ กับ ทางอินโดนีเซียเพราะงั้นลวดลายต่างๆของวังเนี่ยจะเป็นลายพื้นเมืองของของทางใต้เรา กับ ชาวอินโดนีเซียนะคะ
นับได้ว่าวังยะหริ่งแห่งใหม่นี้เป็นวังที่สวยที่สุดในจังหวัดปัตตานี และยังคงคุณค่าทางประวัติศาสตร์อันน่าภาคภูมิใจของชาวอำเภอยะหริ่งตลอดไป ลงไปทางทิศใต้สุดของเมืองปัตตานี เป็นที่ตั้งของเมืองสายบุรี หรือเมืองสาย ในอดีต เมืองนี้เคยเป็นเมืองท่าชายทะเลที่มีชาวต่างชาติเข้ามาทำการค้าขายกันอย่างคึกคักเช่นเดียวกับเมืองปัตตานี ปากน้ำสายบุรี ตรงอ่าวตะลุบันและชายหาดวาสุกรี คือเส้นทางที่เรือพระที่นั่งของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้แล่นเข้าสู่ตัวเมือง โดยมีพระยาสุริยะสุนทรบวรภักดีตวนกูอับดุลกอดินเจ้าเมืองในขณะนั้นได้มารับเสด็จถึงปากน้ำ ระหว่างทางเข้าเมืองสายบุรีพระองค์ได้ทรงแวะชุมชนชาวจีน ซึ่งปัจจุบันอยู่ในเขตเทศบาลตำบลตะลุบัน ชุมชนจีนในเมืองสายนี้ มีอายุเก่าแก่ร่วมสมัยเดียวกับชุมชนชาวจีนในเมืองปัตตานี เป็นหลักฐานสำคัญอย่างหนึ่งที่บ่งบอกว่า เมืองสายบุรีนี้ เป็นเมืองท่าค้าขายทางทะเลที่เคยรุ่งเรืองอีกแห่งหนึ่งในภูมิภาคนี้ หลักฐานการเสด็จประพาสในชุมชนจีนเมืองสายบุรีนี้ อยู่ที่ศาลเจ้าเล่าเอี้ยกง ศาลเจ้าประจำชุมชน ที่นี่ ยังคงเก็บรักษากระถางธูปพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นกระถางธูปลักษณะเดียวกันกับที่ศาลเจ้าเล่งจูเกียนในเมืองปัตตานี จากชุมชนจีน สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงเสด็จพระราชดำเนินมาถึงวังของเจ้าเมืองสายบุรี ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับเขาสิลินดงบาอยู่อันเป็นที่ตั้งของตัวเมือง ดังภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ที่พระองค์ทรงบันทึกเมื่อครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินไปยังวังเจ้าเมืองสายบุรี ปัจจุบัน วังสายบุรี ยังคงดูแลรักษาเป็นอย่างดีจากเจ้าของบ้าน ซึ่งก็คือคุณกูอับดุลราฮิมสมาแอ ทายาทชั้นเหลนของพระยาสุริยะสุนทรบวรภักดีตวนกูอับดุลกอดิน ผู้เป็นเจ้าเมืองสายบุรีในขณะนั้น
ตะกูอับดุลมุตตอลิบใช่ไหมซึ่งเป็นคุณตาของผมนะ
อ๋อเป็นคุณตา
นั่นก็ก็เป็นเป็นเป็นพ่อของเนี่ยมุฮัมมัดเป็นเจ้าเมืองใช่ไหมจากนู่นแกเดิมที่มาจากอินโด
อ๋อจากอินโดนีเซีย
จากอินโดมาจากมาลังมาลังกระเบานะฮะนะกระเบา
แล้วก็มารับใช้
อ่ามา
พระองค์ท่านรัชกาลรัชกาลที่ห้านะครับ
ถ้าบางท่านรายการรายการที่ห้านะครับ
สิ่งสำคัญ นอกจากความเก่าแก่ของอาคารแล้ว ที่นี่ ยังเก็บรักษาสิ่งของส่วนตัวของเจ้าเมืองสายบุรีเป็นจำนวนหลายอย่าง หนึ่งในนั้นเป็นกระบี่พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ได้พระราชทานแก่พระยาสุริยะสุนทรบวรภักดี เป็นของพระราชทานอันล้ำค่าที่แสดงให้เห็นถึงพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อเจ้าเมืองผู้นี้ ทั้งหมดนี้ คือร่องรอยทางประวัติศาสตร์การเสด็จประพาสเมืองปัตตานี ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อหนึ่งศตวรรษที่ผ่านมา เป็นเรื่องราวที่ฉายให้เห็นพระมหากรุณาธิคุณต่อพระสกนิกรชาวเมืองปัตตานี ไม่ว่าจะนับถือศาสนาใดก็ตาม